เราอยู่ในช่วงที่น้ำทะเลขึ้นด้วยหนุนสูงด้วยนะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำที่ลงมาเนี่ยจาก ทางวังจันทร์นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องย้ำก่อนอีกทีหนึ่งว่าไม่ใช่น้ำที่ปล่อยมาจากอ่างเก็บน้ำประแส นะครับ เพราะอ่างเก็บน้ำประแสของเรานั้น ตอนนี้มีน้ำอยู่แค่สองร้อยสามสิบห้าล้าน ซึ่งคิดว่าเป็นประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุ เรายังรับได้อีกห้าสิบ นะครับ แล้วจังหวัดระยองต้องการน้ำมาก เพราะเราเป็นห่วงเรื่องในในช่วงหน้าแล้งนะครับ เพราะฉะนั้นอ่างไม่ปล่อยน้ำมาแน่ น้ำที่มาเนี่ยน้ำเนื่องจากน้ำฝนที่ตกใต้อ่างนะครับ เมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยที่วังจันทร์ท่วมนะครับ วันนี้ก็ลงมาถึงบ้านนาอำเภอแกลงนะครับ สิ่งที่เราเตรียมการกันก็คือว่าพยายามจะผลักดันน้ำให้ลงทะเลให้เร็วที่สุด นะครับ ตอนนี้ก็ ขอรับการสนับสนุนจากหน่วยที่มีเรือผลักดันน้ำ มีเครื่องผลักดันน้ำนะครับ ก็คือทางอบจ.ก็มีอยู่สี่เครื่อง ก็เดี๋ยวจะเอาเข้ามาติดตั้งนะครับ ทาง ทหารเรือนะครับ ก็มี ก็ขอสนับสนุนในเบื้องต้นอีกสิบเครื่องก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะลงมาช่วยผลักดันน้ำในขณะนี้ครับ